สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษในดวงใจไทยนิรันดร์ค่ะ วันนี้อยู่กับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์นะคะ อยากชวนคุณผู้ชมคุยถึงการฟื้นป่าดูแลคนค่ะ และร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ จากแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาเรื่องที่ดินทำกิน ควบคู่กับการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าค่ะ หนึ่งในพื้นที่ที่สามารถเล่าถึงรูปธรรมเรื่องการฟื้นป่าดูแลคน คือชุมชนที่อยู่กลางหุบเขาแล้วใกล้ป่าชายแดนนะคะ ไปกันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นั่นมีชุมชนชื่อว่าบ้านพุระกำเป็นชุมชนกะเหรี่ยงปากาเกยอนะคะ ชุมชนนี้ชาวกะเหรี่ยงโยกย้ายมาจากบ้านบางกลอยใจแผ่นดินเมื่อ 40 ปีก่อนค่ะ แต่จนถึงวันนี้ยังคงวิถีดั้งเดิม พึ่งพาอาศัยอยู่กับป่าอย่างสมดุลนะคะ อยากชวนย้อนไปเมื่อวันที่ 11 มกราคม ปี 2536 ค่ะ ในปีนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จเยี่ยมราษฎรที่อำเภอสวนผึ้ง ทรงทอดพระเนตรเห็นความลำบากของพี่น้องชาติพันธุ์นะคะ และพระราชทานแนวทางให้ชุมชนมีชีวิตที่มั่นคง ทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยที่ทำกิน เรื่องอาชีพ ไปจนถึงการศึกษาของลูกหลานชาวปากากยอที่นั่นค่ะ หลังจากนั้นชาวบ้านเริ่มปรับวิถีชีวิตค่ะ จากเดิมทำไร่หมุนเวียนก็เปลี่ยนมาปลูกผัก ทั้งผักหวานป่า ผักกูด รวมทั้งผลไม้อย่างทุเรียน มะม่วง แล้วก็อะโวคาโดด้วยนะคะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ลดการใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติด้วยการปลูกไม้ใช้สอยเอง ทั้งไผ่และสน แทนการเข้าไปตัดไม้ลักษณะนี้ในผืนป่าค่ะ เนื่องจากว่าวิถีของชาวปากากยอจำเป็นต้องใช้ไม้ไผ่และไม้สนในการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของบรรพบุรุษนะคะ ชีวิตของชาวบ้านภูละกำอยู่ร่วมกับผืนป่ามาจนถึงวันนี้พวกเขาผ่านการปรับตัวครั้งใหญ่มาหลายครั้งค่ะ ทั้งเรื่องของที่ดินทำกินการพัฒนาอาชีพ พร้อมกับการยืนหยัดว่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้จะดูแลผืนป่าให้ดีที่สุดค่ะ
บ้านภูรกรรม ตั้งอยู่ในตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ชาวบ้านที่นี่เป็นชาวปกากยอ ที่อพยพโยกย้ายจากใจแผ่นดิน มาอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี พื้นที่ที่เป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าแก่งกระจาน ผืนป่ามรดกโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งต้นไม้ สายน้ำ และสัตว์ป่า
เมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาอยู่กระจัดกระจายกัน แต่ถามว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ในลำภาชีนี่แหละ
ปีพ.ศ.
2536 ชาวบ้านภูรกรรมได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระพันปีหลวงในการจัดสรรพื้นที่ทำกินและมีโครงการพระราชดำริเพื่อส่งเสริมอาชีพ กว่า 32 ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านภูรกรรมได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการทำไร่หมุนเวียนสู่การทำไร่ถาวรและร่วมอนุรักษ์ผืนป่า
พระองค์ท่านก็ให้เจ้าหน้าที่ของทหารกรมพัฒนานะมันจัดสรรที่ให้ก็คือจะได้คนละ8ไร่9ไร่แต่คือไม่เกิน15ไร่ต่อคน ทีนี้เราก็ต้องมาปรับวิถีชีวิตอะไรไง คือเช่นเราจะวางแผนแล้วว่าเราต้องปลูกอะไร
หลายๆอย่างที่พระองค์ท่านได้ทรงพระเมตตาพระราชทานให้กับพวกเราเนี่ยก็คือแนวทาง ให้เราคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นด้วยตัวเองครูบาอาจารย์เขามาสอนอย่างเงี้ยเราก็มาประยุกต์ใช้ทุกวันเนี่ยก็คือถามว่าพลกรรมดีขึ้นหนองตะดั้งดีขึ้นทุกวันเนี่ยเพราะพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านพระราชทานให้
ขอแค่มีกินมีใช้ ไม่เบียดเบียนป่าไม่เบียดเบียนสัตว์ป่าเราอยู่แบบสันติ ดูแลซึ่งกันและกันสัตว์อยู่ได้ป่าอยู่ได้คนอยู่ได้
ที่นี่มันอยู่ในพื้นที่ป่ามรดกโลกแก่งกระจานมันเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกแก่งกระจานแต่ที่จะไม่พูดเลยไม่ได้ก็คือที่นี่มีชุมชนอยู่ในพื้นที่ป่าค่ะมีเครื่องการันตีชัดเจนว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับป่าและรักษาป่าเขาได้รางวัลเยอะมากมีโล่ประกาศเกียรติคุณมีการรับธงที่ได้รับจากพระหัตถ์ของพระเทพอะไรเงี้ยในการที่แบบอยู่ป่าปกป้องพื้นที่ป่าได้เป็นอย่างดีเป็นยามรักษาชายแดนอยู่ร่วมกันกับผืนป่าอะไรเงี้ยเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคนที่นี่เขาอยู่แบบรักษาจริงๆอะค่ะ
ข้อความบนป้ายไม้หน้าหมู่บ้านที่ว่า ด้วยพระบารมีปกเกล้า พวกเราจึงได้อยู่ที่นี่ บ้านภูรกรรม คงเปรียบเสมือนเป็นเครื่องเตือนใจ และเป็นคำมั่นสัญญาของลูกหลานภูรกรรมทุกคน ให้ยังดูแลรักษาป่า ผืนแผ่นดินที่พระองค์ทรงพระราชทานโอกาสไว้ให้ และทรงต่อเรื่องราวแห่งพระมหากรุณาธิคุณนี้ ไปยังรุ่นลูก รุ่นหลาน สืบต่อไป
ป่ายังคงสมบูรณ์ค่ะวิถีของชาวปากากยอที่นั่นยังคงผูกพันและพึ่งพิงกับผืนป่านะคะผลผลิตจากวิถีของชาวบ้านภูละกรรมไม่ได้มีแค่พืชผักผลไม้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ายังมีเครื่องจักสานต่างๆที่จริงๆแล้วอยู่ในวิถีชีวิตของชาวปากากยออยู่แล้วค่ะงานที่นำมาจัดแสดงในสตูดิโอวันนี้นะคะก็เป็นผลงานของชาวบ้านภูละกรรมค่ะคุณผู้ชมเป็นงานหัตถกรรมนะคะชิ้นที่อยู่ใกล้แฟงที่สุดเป็นตะกร้าจักสานค่ะเดิมทีในวิถีชีวิตของชาวปากากยอเขาจะสานตะกร้าเพื่อใช้ในการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่แล้วนะคะ ก็มีการพัฒนาเพิ่มเติมค่ะจากที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็ถูกต่อยอดไปสู่งานในแบบศิลปาชีพสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะคะนอกเหนือจากงานจักสานก็ยังมีงานปักลวดลายสวยงามค่ะเพราะในวิถีของชาวปากกยอเขาจะปักเสื้อผ้าทอผ้าใช้เองนะคะในยุคหลังเมื่องานศิลปาชีพเข้าไปในพื้นที่ก็ใช้ความปราณีตความมีฝีมือตามอัตลักษณ์ของชุมชนชาวปากกยอประยุกต์ใช้กับลายผ้าในรูปแบบที่มีการสั่งซื้อเข้ามาค่ะก็ใช้ความประณีตผสมผสานกับความร่วมสมัยกลายเป็นผลงานที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้และมีความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัวนะคะทั้งหมดนี้เป็นผลงานจากชาวบ้านภูลกรรมที่ทีมงานของเรายกเข้ามาในสตูดิโอเพื่อให้คุณผู้ชมได้สัมผัสถึงความงดงามและวิถีชีวิตของชาวปากกยอที่นั่นค่ะคุณผู้ชมคะด้วยทรงห่วงใยต่อประสบนิกรค่ะแม้ว่าอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลอย่างเช่นในพื้นที่ภาคอีสานในแถบชายแดนไทยกัมพูชาพระองค์ก็ยังคงเสด็จไปถึงนะคะหมู่บ้านที่นั่นค่ะในอดีตมีหมู่บ้านที่ไม่มีแม้กระทั่งชื่อเรียกนะคะ เป็นชุมชนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณค่ะภายหลังเสด็จเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรเห็นความลำบากของคนในพื้นที่ก็นำไปสู่การจัดสรรที่ดินทำกินให้กับราษฎรที่นั่นค่ะ อยากให้ชมภาพความสวยงามของพื้นที่และภาพที่พระองค์ทรงเสด็จไปที่นั่นนะคะย้อนไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมปี 2538 ค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จไปที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมค่ะ ส่งไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกของจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ทรงปลูกต้นยางนานะคะเป็นต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พร้อมทั้งมีรับสั่งให้ทำโครงการหลายอย่างค่ะที่ส่งผลต่อชีวิตของประสบนิกรในพื้นที่นะคะมีรับสั่งให้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาที่ดินทำกินของชาวบ้านค่ะ ภายหลังการเสด็จของพระองค์หมู่บ้านที่ชาวบ้านอยู่อาศัยก็ได้รับการตั้งชื่อว่าบ้านทุ่งสมเด็จ ครั้งนั้นพระองค์ทรงมีรับสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการจัดการป่าให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของป่าตรงนี้สำคัญค่ะชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของป่าได้มีส่วนร่วมในการจัดการป่าพร้อมทั้งจัดสรรที่ดินให้ชาวบ้านจำนวน173ครัวเรือนครัวเรือนละ10ไร่ค่ะให้ชาวบ้านมีที่ดินทำกินมีอาชีพและเป็นกำลังสำคัญในการดูแลป่าอย่างยั่งยืนปัจจุบันชาวบ้านที่นั่นได้รับการปกป้องดูแลป่าควบคู่กับชุมชนด้วยนะคะเป็นป่าในแถบชายแดนไทยกัมพูชากว่า 3,000 ไร่ค่ะ
ราษฎรบางส่วน ไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเอง พระองค์ก็เลย เสด็จ มาดูความเป็นมาของโครงการว่าความเป็นไปได้ไหมก็พระองค์ก็เสด็จมาก็มาลงพื้นที่ต่อมาก็เลย ได้จัดเป็นโครงการครับโครงการนี้เป็นโครงการพระราชดำริอันเนื่องมาจากโครงการพระราชดำริจากพันปีหลวงจัดสรร เป็นแปลงครับ173แปลงหรือว่า173ครัวเรือนก็
ก็มีการเกษตร มีเลี้ยงปลาเลี้ยงงัว คือปลูกผัก ทอผ้าคือหลายๆอย่างที่ชีวิตของเราได้ใช้ชีวิตประจำวัน ก็หลายๆอย่างดีขึ้น
พระองค์เสด็จมาที่ ศูนย์ รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับตอนนั้นพระองค์จะเสด็จมาเป็นเฉพาะมาปลูกป่า ครับหลังจากนั้น ทุกหมู่บ้านหรือว่าทุกส่วนราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับป่าไม้ พระองค์รับสั่งให้ มีการบูรณาการ ในส่วนของชุมชนครับให้ชุมชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุด มีความรู้สึกว่าป่า เป็นของตัวเอง ครับอย่างเช่น หมู่บ้านของบ้านทุ่งสมเด็จกับ บ้านเป็ดวุหมู่2นี่ ได้ปฏิบัติร่วมกันหรือว่าได้กิจกรรมร่วมกันก็คือมีป่าชุมชนขึ้นมานะครับได้ดูแลร่วมกันนี่ 3,000 กว่าไร่ครับความรู้สึกของประชาชนหรือว่าชาวบ้าน ก็ดีใจครับต่อมาก็พระองค์ เสด็จมาก็มีโครงการนั้นโครงการนี้หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ในส่วนภาครัฐเนี่ยเข้ามาสอนอาชีพบ้างนะครับ อาชีพการทำมาหากินการเลี้ยงสัตว์บ้าง การทำสวนบ้างการทำประมงบ้าง การทำไร่ทำนาครับให้มันสอดคล้องกับความเป็นอยู่ปัจจุบันครับ
จากอีสานชวนขึ้นเหนือค่ะไปที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะที่นั่นมีหมู่บ้านเล็กๆของชาวเมียนหรือว่าชาวเย้าค่ะดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางผืนป่าและด้วยความเข้าใจเคารพในธรรมชาตินะคะจากแนวพระราชดำริบ้านเล็กในป่าใหญ่อันมีพระราชปณิธานเพื่อให้ราษฎรอยู่ร่วมกับป่าไม้อย่างสมดุลและยั่งยืนค่ะวันนี้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่บ้านหนองห้าได้สานต่อแนวพระราชดำรินั้นผ่านเมล็ดกาแฟอาราบิก้านะคะเจริญงอกงามอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ค่ะเรื่องราวของพวกเขาไม่ได้มีเพียงแค่กลิ่นหอมละมุนของกาแฟนะคะแต่ว่าอบอวลไปด้วยความรักความผูกพันระหว่างผู้คนกับผืนป่าที่เติบโตไปพร้อมๆกันติดตามเรื่องราวนี้จากนักข่าวพลเมืองในพื้นที่นะคะคุณนพพรทาทานค่ะ
ปลูกเอง คั่วเอง คือสโลแกนของแบรนด์กาแฟคั่วหนองห้า หนองห้า Sustainable Coffee นภิสา หนึ่งในผู้ปลูกกาแฟบ้านหนองห้า เธอเกิดและเติบโตที่บ้านหนองห้า ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ชุมชนชาติพันธุ์สี่เผ่า นภิสาเป็นชนเผ่ามูเซอร์ ที่สืบทอดภูมิปัญญาอยู่ร่วมกับป่ามาหลายชั่วอายุคน วันนี้เธอกำลังต่อยอดรากของการอนุรักษ์ สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ในชุมชน ผ่านแบรนด์กาแฟคั่วหนองห้า
การที่เรานะคะได้กลับมาอยู่ที่บ้านเป็นการเปิดโอกาสให้เรานะคะได้อยู่กับ ครอบครัวที่เรารักนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ และหวังว่าเมื่อสำเร็จการศึกษานะคะ จะนำความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ กลับมาพัฒนาที่บ้านเกิดของตัวเองค่ะ เช่นนะคะ การสอนหนังสือให้กับเด็กๆในหมู่บ้านนะคะ เป็นการและก็การต่อยอดสวนกาแฟของพ่อกับแม่ค่ะ
บ้านหนองห้า มีชาวบ้านมากกว่า 80 ครัวเรือน เข้าโครงการส่งเสริมการปลูกกาแฟ ภายใต้ระบบเกษตรกรเชิงอนุรักษ์ แทนพื้นที่ปลูกข้าวโพดบนที่สูงเพื่อรักษาหน้าดินและลดการบุกรุกป่า ทุกต้นกาแฟปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่ เพราะกาแฟคือร่มเงาที่ช่วยให้ป่าอยู่และชีวิตอยู่ร่วมกันได้ จากแนวพระราชดำริบ้านเล็กในป่าใหญ่ ในสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง สู่การลงมือจริงของเกษตรกรในพื้นที่ เข้ามาสนับสนุนพันธุ์กาแฟอาราบิก้า ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูก การคั่ว และมาตรฐานออร์แกนิก ให้กาแฟบ้านหนองห้าเติบโตอย่างมีคุณภาพและรักษาป่าไปพร้อมกัน ครูอภิชัย อีกหนึ่งแรงสำคัญที่ผลักดันให้กาแฟหนองห้ากลายเป็นโรงเรียนธรรมชาติสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เรียนรู้จากป่า และส่งต่อความหวังให้ป่าอยู่คู่กับชุมชน
การที่เราได้อบรมได้ปลูกฝังให้ชาวบ้านได้อยู่คู่กับนโยบายหลักคือการให้คนอยู่ร่วมกับป่าในเรื่องของการปลูกกาแฟ เป็นกาแฟที่ดีต้องเป็นกาแฟที่อยู่ปลูกคู่กับต้นไม้ ซึ่ง ในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ของเราเราได้สอนให้มีจิตสำนึกในเรื่องของการปลูกกาแฟอยู่คู่กับต้นไม้ในการปลูกป่าตามในโอกาสต่างๆนะครับ
หนูจะดูแลรักษาผืนป่านะคะ ให้สมกับที่สมเด็จพระพันปีหลวง ได้มอบโอกาสให้กับหนูรวมถึงชาวบ้านหนองห้า เพราะว่าสวนกาแฟแห่งนี้ค่ะ ก็คือชีวิตแล้วก็ ชีวิตของหนูแล้วก็ของชาวบ้านหนองห้าทุกคนที่นี่ค่ะ
บ้านหนองห้า จังหวัดพะเยา ไม่ใช่แค่หมู่บ้านบนดอย แต่คือบทพิสูจน์ว่าคนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้ อย่างพึ่งพา เกื้อกูล และยั่งยืน
มนุษย์ป่าไม้และสัตว์ป่ามีความสัมพันธ์กันอย่างละเอียดลึกซึ้งจนไม่สามารถจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปได้นะคะนี่คือส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบ้านถ้ำติ้วอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2525 ค่ะหลังจากนั้นก็เกิดโครงการป่ารักน้ำนะคะเป็นโครงการที่ยืนยันเรื่องการฟื้นที่ป่าแล้วก็ยืนยันเรื่องการฟื้นวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่กับผืนป่าเช่นเดียวกันนะคะณวันนี้ค่ะมีพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของประเทศไทยราวๆ 73 ล้านไร่นะคะมีชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าประมาณ 4,100 แห่งค่ะแต่ท่ามกลางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเรื่องการฟื้นป่าและวิถีชีวิตชุมชนก็มีความท้าทายเกี่ยวกับชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ป่านะคะวันนี้จะพูดคุยกันเรื่องนี้เพิ่มเติมกับคุณระวีถาวรค่ะท่านเป็นผู้ประสานงานด้านการพัฒนาศักยภาพและงานวิจัยศูนย์วนศาสตร์ชุมชนเพื่อคนกับป่าหรือว่า RECOFTC ประเทศไทยนะคะทำงานภายใต้แนวคิดการจัดการภูมิทัศน์ป่าไม้และคนอยู่กับป่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณระวีคะถ้าเราจะย้อนไปอย่างชิ้นงานเมื่อสักครู่นี้เรื่องโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่แล้วก็หลายๆโครงการค่ะเป็นโครงการที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริยืนหยัดเรื่องการฟื้นป่าแล้วก็ฟื้นของวิถีชุมชนที่เป็นอัตลักษณ์กลางผืนป่าแต่วันนี้ดูเหมือนยังมีข้อท้าทายเรื่องคนอยู่กับป่าอย่างเยอะมากเลยนะคะ
ครับผมครับก็ที่เห็นชัดเจนก็คือประเด็นเรื่องของการสิ่งหนึ่งที่โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ทำก็คือเรื่องของการให้ความมั่นคงในที่ดินทำกินนะครับเป็นประการแรกที่พระองค์ท่านได้ให้ความเมตตากับพระสงฆ์นิกรฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ก็ปัจจุบันเนี่ยยังมีชุมชนที่อยู่ในเขตป่า 4,000 กว่าชุมชนเนี่ยยังไม่มีความมั่นคงในเรื่องนี้ด้วยตัวบทกฎหมายระเบียบที่ยังไม่รับรองเขาสุดซอยว่างั้นเถอะครับตอนนี้อาจจะมีเรื่องของนโยบายว่ายอมรับแนวคิดคนอยู่กับป่ายอมรับว่า ต้องให้ชุมชนชาวบ้านเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมแต่ว่ากระบวนการที่จะรับรองสิทธิในที่ทำกินของชาวบ้านเนี่ยยังต้องดำเนินการต่อจนกว่าเขาจะได้ความมั่นคงตรงนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นแรกคือประตูบานแรกเลยที่จะนำไปสู่เรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเพราะว่า ถ้าที่ดินยังไม่ถูกรับรองโดยชอบตามกฎหมายเนี่ยนะครับการเข้าถึงบริการของรัฐพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นปัญหานะครับเรื่องของการพัฒนาระบบเกษตรการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยยังติดขัดนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการได้รับภัยพิบัติหรืออะไรระบบเยียวยาก็เข้าไม่ถึงชุมชนฉะนั้นหมายว่าเราต้องปลดล็อกประตูบานแรกก่อนนะครับถึงจะทำให้ชุมชนชาวบ้านเนี่ยเขามีแรงจูงใจที่จะเข้ามาดูแลรักษาป่าปัจจุบันเนี่ยเขาดูแลป่าดีแล้วล่ะแต่ว่าถ้าเติมอะไรเข้าไปหน่อยผมว่ามันจะเป็นพลังที่
ค่ะ
4,000 กว่าชุมชนจะช่วยเราดูแลรักษาป่าอย่างมากเลยครับ
ประตูบานแรกคือกฎหมาย
ครับ
เพื่อให้เขามีสิทธิ์แล้วก็ได้อยู่ร่วมแบบมั่นคงนะคะวันนี้มีตัวอย่างรูปธรรมนอกเหนือจาก3พื้นที่ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นชุมชนที่ดูแลป่าตามวิถีดั้งเดิมเนี่ยค่ะมีตัวอย่างรูปธรรมพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ ครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าเช่นห้วยหิรัตในเนี่ยก็เป็นการจัดการป่าควบคู่กับระบบการผลิตที่เป็นมิตรกับผืนป่าอันนี้ก็ เป็นชื่อเสียงที่โด่งดังในระดับโลกนะครับได้รางวัล Forest Hero อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ชุมชนในเขตป่าพยายามที่จะทำแต่ว่าถ้าแบบเรามีกลไกสนับสนุนเข้าไปนิดนึงไม่ว่าจะเป็นนโยบายกฎหมายระเบียบปฏิบัติที่ตอนนี้ กฎหมายมันอาจจะพอไปได้แต่ว่าพอระบบปฏิบัติมันยังไม่ถึงในระดับพื้นที่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่แต่ว่าชาวบ้านก็พยายามที่จะดูแลป่ามาหลายร้อยปีหลายทศวรรษนะก็เข้าใจว่าอันนี้เป็นเรื่องของชุมชนในเขตป่าเนี่ยก็มีตัวอย่างดีๆเยอะๆแต่ว่าต้องการก็คือว่ากลไกสนับสนุนจากกฎหมายนโยบายนะประมาณนี้ครับ
กฎหมายที่ว่าถ้าจะให้คุณระวีไฮไลท์เลยว่าฉบับไหนพรบอุทยานนี่ยังฟังก์ชันอยู่ไหมยังใช้การได้หรือเปล่าหรือต้องเพิ่มเติมการแก้กฎหมายฉบับไหนด้วยคะ
ถ้าพูดถึงในพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยพรบอุทยานแห่งชาติและก็เขตรักษาพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ยมีกรอบยอมรับคนอยู่กับป่านะครับในทาง concept เนี่ยเขายอมรับแต่ในทางปฏิบัติต้องออกกฎหมายลูกที่จะไปรับรองเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นไม่ใช่เอกสารที่เป็นโฉนดเป็นอะไรนะเป็นหนังสือรับรองโดยชอบโดยกฎหมายอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ไม่มีเรื่องนี้เข้าไปในเรื่องพื้นที่เนี่ยผู้ปฏิบัติงานก็ไม่มีเครื่องมือในการทำงานฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะขยับต่อนะครับที่จะต้องระยะต่อไปเนี่ยจะได้สานต่องานของพระองค์ท่านเรื่องบ้านเล็กในป่าใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
ดังนั้นถ้าฟังแบบนี้ตามแนวพระราชดำริด้วยแล้วก็ตามการทำงานของ RECOFTC ด้วยเนี่ยมองว่าคนอยู่กับป่าเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการที่จะช่วยฟื้นป่าด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราเจอกับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่า climate change เนี่ยมันจะช่วยได้ยังไงบ้างคะเรื่องนี้
คือว่าถ้าชุมชนเนี่ยครับดูแลรักษาป่าเนี่ยมันเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งในเรื่องของการลดความเสี่ยงจาก climate crisis หรือว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศฝนตกหนักวันเดียวเป็น100 200เนี่ยถ้าไม่มีป่าเนี่ยฮะก็วิถีชีวิตระบบการผลิตของเขาเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ แน่นอนก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปหนุนเสริมเรื่องเทคโนโลยีเพราะว่าการดินฟ้าอากาศที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับความรู้เดิมหรือว่า
ค่ะ
ภูมิปัญญาเดิมมันอาจจะไม่พอฉะนั้นเรื่องของการมิติคนอยู่กับป่าต้องเอาอาศัยเทคโนโลยีต่างๆใหม่ๆเข้าไปหนุนเสริมชุมชนชาวบ้านด้วยครับ
ค่ะเรื่องเทคโนโลยีเห็นตอนนี้ RECOFTC เองก็มีความพยายามที่จะเอาไปหนุนเสริมชุมชนทำอะไรอยู่บ้างคะ
เราเผชิญเรื่องของไฟป่าที่รุนแรงมากขึ้นมากกว่าเดิมที่ชุมชนชาวบ้านเขาเผชิญเขาบอกเล่ามาทีเนี้ยก็เลยเอาเทคโนโลยีเรื่องของการจัดการไฟป่าโดยชุมชนเป็นฐานการเฝ้าระวังโดยใช้ตัวกล้องนะครับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะไป ช่วยในเรื่องของการป้องกันไฟก็ดีดับไฟก็ดีอันนี้เราใช้เทคโนโลยีพวกนี้เข้าไปร่วมครับ
หมายถึงว่าชุมชนเองสามารถที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการรายงานได้เลย
ใช่ครับครับครับ
อ๋อค่ะในสภาวะที่เราเจอไฟป่ามากขึ้นเพราะว่าด้วยสภาพอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชมเรื่องของความแล้งแล้วก็เรื่องของฝีมือมนุษย์ด้วยเนี่ยค่ะ การที่มีชุมชนอยู่กับผืนป่าจะทำยังไงให้ชุมชนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในการลดความเสี่ยงเรื่องไฟป่า
ครับเพราะว่าป่าผืนใหญ่เนี่ยนะครับโดยลำพังภาครัฐดูแลไม่ทั่วถึงแต่ว่าชุมชนที่อยู่ในเขตป่าเนี่ยถ้าเขามีเทคโนโลยีมีความรู้มีอะไรเนี่ยช่วยรัฐได้เยอะเลยช่วยดูแลป่าได้เยอะเลยครับครับ
ไม่ไหวค่ะ ทิ้งท้ายค่ะเพื่อให้ชุมชนในพื้นที่ป่ายั่งยืนคืออยู่ได้อย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริด้วยอยู่ได้และมีอาชีพมีชีวิตที่ดีคุณระวีคิดว่าวันนี้รัฐบาลต้องทำอะไรคะ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเรื่องของการให้การรับรองนะครับเรื่องของ ที่ดินทำกินที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นอันที่สองก็คือว่าอาจจะต้องพูดถึงการเข้าไปสนับสนุนนะครับเพื่อให้เขามีระบบการผลิตที่เป็นมิตรกับผืนป่าภายใต้ระบบเศรษฐกิจใหม่ก็คือว่าจะต้องมองตลาดที่เชื่อมโยง ผลผลิตหรือว่าสิ่งที่ชาวบ้านผลิตออกมาเนี่ยเชื่อมโยงกับตลาดใหม่ๆนะเพื่อให้เขามีรายได้และเขาอยู่ได้กับพื้นที่ตรงนั้นใช้พื้นที่เล็กๆแต่ว่าเศรษฐกิจยังมีความมั่นคงอันนี้ผมคิดว่าเป็นนโยบายที่รัฐอาจจะต้องควรทำคู่กันครับ
ถ้าทำได้มีโอกาสเราจะเพิ่มพื้นที่ป่าได้มากขึ้นไหมคะ
ถูกต้องครับครับ
ค่ะเป็นเรื่องสำคัญค่ะคุณผู้ชมท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ความหลากหลายของชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะซึ่งจำนวนมากค่ะอยู่ในพื้นที่ป่าและมีวิถีชีวิตผูกพันพึ่งพิงกับผืนป่านะคะส่วนสำคัญก็คือนโยบายของรัฐด้วยในการที่จะทำให้ชุมชนเหล่านี้อยู่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะคะทั้งหมดคือรายการของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากทิ้งท้ายกันไว้ว่าสุดท้ายแล้วพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านบอกว่าไม่ใช่แค่เพียงปลูกต้นไม้ค่ะแต่สิ่งสำคัญของเรื่องนี้คือการปลูกวิถีชีวิตใหม่ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างกลมกลืนนะคะวันนี้แฟงลารายการไปเลยพร้อมกับคุณระวีนะคะสวัสดีค่ะ